สงสารช้างอะเนาะช้างไม่มีอาหารจะกิน เราก็มีอาชีพทางนี้ทางไหนได้เราก็ช่วย เมื่อวานตื่น
ใครพาไป
ไม่เขาวิ่งมา ลูกค้านี่แหละเขาทำงานอยู่ในวัง
นี่ไงอยู่คือเดียวป่ากล้วย ถ้ามีเยอะก็จะให้เยอะ ครับผม
ในชุมชนก็พูดคุยกันนะครับ ก็เลยว่าน่าจะไปดูแลช้างครับที่พะเนียดพระนครศรีอยุธยา ก็เลยหามีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในชุมชนของเรา ก็มีชาวบ้านนะครับที่เขาปลูกกล้วยปลูกอะไรก็มาร่วมกันบริจาคนะครับ บางท่านก็บริจาคมาเป็นเงินนะครับเราก็ รับเงินของท่านเนี่ยกลับไป แล้วก็ซื้อกล้วยในชุมชนเราต่อนะครับอันนี้ก็คือเป็นการช่วยเหลือในชุมชนไปด้วย ก็กลับมาซื้อกลับมาแล้วก็ วันนี้เราก็จะเดินทางไปช่วยเหลือช้างครับที่พะเนียดของช้างที่พระนครศรีอยุธยา
อ้าวจับหมูไหนอ่ะ
อ๋อเราก็ให้ผู้ใหญ่ ประกาศเสียงตามสายค่ะ ชาวบ้านใครมีของก็เขาก็เอามาช่วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยคนละเล็กคนละน้อยแบบเมื่อกี้นะ ใครมีน้อยก็เอามาถ้าไม่มีกล้วยหรืออะไรก็เป็นเงินเขาก็ช่วยเราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อกล้วย
เฮ้ยตรงสมชายดิตรงสมชายก็จะมี
ได้หมดเลย
มันเต็มเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปแวะนี่ก่อนไงแวะตลาด
ให้ลูกไปซื้อแล้วก็ตามกันไป
ไม่
เออ
ถ่ายนี่ใส่
นี่เลย
ตลาดไป
ได้ก็ได้
เลย600เยอะนะ เยอะลงเดือก็แถมอีก
ไม่เยอะ
อ่ะ
เรือก็เป็น ไหลนะเป็นร้อย
โอเคเยอะ
พวกเราชาวบ้านหงส์ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง วันนี้เราจะเอากล้วยอ้อยไปให้ช้างที่เพเนียดพระนครศรีอยุธยา